วันนี้พ่อวิทย์จะมาแจกสูตร หมูกรอบทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน ฟังเสียงว่ากรอบแค่ไหน ส่วนผสมทั้งหมดมีดังนี้นะครับ หมู3ชั้นนะครับ และเกลือ ขั้นตอนการล้าง เนื้อหมู3ชั้นนะครับ เราจะใส่เกลือลงไปเลยนะครับ แล้วใส่น้ำลงไปนะครับ เพื่อล้างนะครับ ขยำให้หมดคาวนะครับ ให้สะอาดนะครับ เราจะล้างประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ เพื่อให้น้ำใสเลยนะครับ นี่นะครับ หมูที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้ามีขนนะครับ ก็ให้เอามีดโกนเนี่ยโกนขนออกด้วยนะครับ จะได้ดูสะอาดและดูเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะนำไปต้มนะครับ เพื่อทำหมูกรอบนะครับ เราหม้อตั้งน้ำนะครับ เปิดแก๊สไว้นะครับ เรารอให้น้ำเดือดนะครับ น้ำของเราก็เดือดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะใส่หมูลงไปนะครับ ทีละชิ้นนะครับ อันนี้เราต้มมาได้ประมาณ 15 นาทีแล้วนะครับ เราจะจิ้มดูว่าสุกไม่สุกนะครับ เราใช้ตะเกียบจิ้มลงไปเลยนะครับ
ยังไม่สุก
จิ้มไม่เข้านะครับ แสดงว่ายังไม่สุกนะครับ เดี๋ยวเราจะรออีกประมาณ 15 นาทีนะครับ นี่นะครับ หมูเราก็สุกแล้วนะครับ เราจะจิ้มให้ดูนะครับว่าสุกแล้วเป็นแบบนี้นะครับ สามารถจิ้มลงไปได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของพ่อวิทย์นะครับ ต่อไปเราจะหมูขึ้นใส่ ในกระมังนะครับ นี่นะครับ หมูที่เราต้มสุกแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนผสมต่อไปนะครับ จะมีหมูที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ และมีเกลือกับมะนาว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้ส้อมนะครับ จิ้มไปที่หมูนะครับ เพื่อให้น้ำหมูที่อยู่ในหมูไหลออกมานะครับ นี่เป็นเทคนิคของพ่อวิทย์นะครับ เมื่อเราจิ้มแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เราต้องจิ้มทุกชิ้นนะครับ เราจะใช้มะนาวนะครับ ทาที่ผิวนะครับ ผิวของเนื้อหมูนะครับ บีบมะนาวลงไปเลยนะครับ ต่อไปเราจะทำการผ่าครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งนะครับ หรือใครจะใช้ทั้งชิ้นก็ได้นะครับ ต่อไปเราจะนำเกลือนะครับ มาชโลมที่ผิวนะครับ เราทาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะเก็บแช่ตู้เย็นไว้นะครับ พรุ่งนี้เราจะนำมาทอดอีกทีนะครับ นี่นะครับ หมูที่เราแช่เย็นแล้วนะครับ เราจะออกเอามาทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เราใส่กระดาษลงไปนะครับ กระดาษ รองทอดนะครับ เสร็จแล้วเราจะคีบหมูนะครับ ลงไปเลยนะครับ เราจะใช้อุณหภูมิ 200 นะครับ เป็นเวลา 20 นาทีนะครับ หมูกรอบของเราก็อบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงออกมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ หมูกรอบของเราก็กรอบนอกนุ่มในนะครับ เราจะพักไว้ประมาณ 30 นาทีนะครับ ปล่อยให้มันเย็นนะครับ แล้วเราจะ นำไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันต่อนะครับ เมื่อครบ 30 นาทีแล้วนะครับ เราจะนำไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันต่อนะครับ เราจะใช้อุณหภูมิ 180 นะครับ 10 นาที อันนี้เป็นการทอดครั้งที่2นะครับ ของเราก็ทอดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงออกมาให้ดูนะครับ เมื่อเราทอดครั้งที่2แล้วนะครับ จะเริ่มกรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดอีกทีนึงนะครับ เป็นครั้งที่3นะครับ เราจะใช้อุณหภูมิเท่าเดิมนะครับ 180 เป็นเวลา 10 นาทีนะครับ ของเราก็ทอดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเครื่องปิดแล้วเราจะดึงออกมาให้ดูนะครับ ของเราก็ทอดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะดึงออกมาให้ดูเลยนะครับ หมูกรอบของพ่อวิทย์ก็ทอดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับทดสอบดูกันนะครับ ของพ่อวิทย์ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหั่นกันให้ดูนะครับ เราจะทำการหั่นหมูกรอบให้ดูนะครับ ว่ากรอบแค่ไหนนะครับ เราจะหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ อันนี้เราทอดเสร็จแล้วนะครับเราจะมาลองชิมดูนะครับว่ากรอบแค่ไหน หมูกรอบของเรากรอบนะครับไม่ต้องจิ้มอะไรก็ อร่อยนะครับนำไปทำอะไรก็ได้นะครับ พ่อวิทย์ confirm ว่าอร่อยแน่นอนนะครับถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับขอบคุณครับ